เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาหกนาทีนายกรัฐมนตรีงดตอบพลเอกประวิตรนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปรับคณะรัฐมนตรีปัดถกสมคิดตั้งพรรคขณะดูอยู่ต่อพรก สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีอิทธิพลเผยที่ประชุมครม.มติให้ประกาศวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นวันหยุดชดเชยยันไม่ใช่โควต้าวันหยุดสงกรานต์ สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีทิพานันขอให้แยกประเด็นกรณีการใช้สถานที่เทียบเชิญพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมองมูลนิธิป่ารอยต่อไม่ได้เป็นผู้จัดจึงไม่มีส่วนร่วมที่จะทำให้เกี่ยวข้องกับการเมือง สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวิปฝ่ายค้านเตรียมเสนอโยกเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศไปหารือหลังพิจารณาพรบงบประมาณหกสี่ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีกระทรวงพาณิชย์ประกาศขึ้นทะเบียน จี ไอ หอมแดงและกระเทียมศรีสะเกษเร่งเตรียมแผนจัดทำระบบควบคุมคุณภาพ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup